ไปแล้วคุณไอบิด
ได้หมด ได้หมดต้องได้หมดแล้วโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยผมปิด
เอาคุณเมื่อไหร่สัตว์
เอาวะพี่ไอ้ช็อตนี้ช็อตโต
ครับผมสวัสดีครับก็จะมา <coughs> รีวิว skin ไฮยาเตะนะครับผมเราจะไปดูก่อนเลยว่ามันปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง เดี๋ยววะแป๊บ โบ๊ะไปเลย นะ เรามาดูแค่ skill พอ ไม่เห็นมี
I'm just a boy from
ที่ดูรู้มาน่าจะมี3 skill แล้วก็ effect warp มั้ง up level cooldown ปรับ อย่างสวยดู มันเป็นเหมือนกระสุนอะ แดก็เป็นกาแล็กซี่อะ สัตว์ ทำไม ulti มันสวยยังอะ ดู ulti ดิมันเหมือนแบบว่ามีอวตารขึ้นมามีลูกโลก3กี่ลูกเนี่ยลูกอะไรไม่รู้ฮะ อย่างสวย วับ เป็นหลุมศพ ว้าวกับกาแล็กซี่ อย่างสวย โคตรเท่โคตร cool มันมีตอนตายแบบเอฟเฟกต์แต่เอฟเฟกต์เสียงมันไม่ได้อะ เอฟเฟกต์ stack มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง stack เป็นรูปเหมือนอะไรไม่รู้อะ เฮ้ยชุบชับชับ เดี๋ยวไปลองในเกมกันดีกว่าป่ะ
เรียบร้อยโดนกบกูรวบผ้าแน่ตอนนี้
แม่งเอ้ย
ไอ้ลัมเบอร์ฮิลพี่อย่าไปกลัวบาย
เขาคือใครอ่ะ ครับ
ไม่รู้ ชีเฉียวหัวฮอกไกโดสู้มันได้หรอพี่ ต้องเวลสี่ใช่ไหม
ตัวอะไรวะ
เชียสี่
ซื้อได้ก็เบิร์ดไปดิ เบิร์ดแล้วก็ถ่ายเบิร์ดแล้วก็ถ่าย
นั่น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 เหลี่ยมเดียว แต่มันซับเทนเร็วจัง เกิน ชี้หาย เป็นกลาง
มันฟาร์มจบล่างนะ
ชี้บน
<coughs> เพนมันจบล่าง
มาช่วยเอานกหน่อยดิโอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ช่วยเอานกวะมึงยืนทำอะไรกันมาเนี่ย งงนะบางที อยู่กัน3 คนไม่มีใครตีนกมีกูตีคนเดียวเสียนกด้วย
เนี่ยไปกลาง ไปอยู่นะ ผมถ้าผมตีนะ
ฉี่ครึ่งหลอดอะ
เพนลุมเพนก่อนได้ป่ะลุมเพนก่อนได้ป่ะ
หมดตีอะ มาอยู่อะ
โอ้เพนจะตายแล้ว
เทนตาย
เฮ้ยใครอ่ะ
ผมขอจะถีแล้วจะถีแล้วจะถีแล้ว ตีก่อนดิโอ้ยไม่ตีกูเลย
สี่ห้าสี่ห้าอ๋อ
ตีแล้วเว้ย โดนกูแน่
ไม่ได้ไปนะจะตายนะ
เอ้าไอ้เหี้ยโดนใบ ตายตาย จะอ้าวพลิกติดไม่มีอะไรไม่ต้องตกใจ
ออกมาไว้
ฆ่าแม่งดิเราเฮ้ยไม่ได้ละ
กลางเข้ากลาง
เสร็จแล้ว
ดาบสายฟ้ากับทารอนไหนเดียวกันชอบบอกทารอนครับทารอนอย่างเดียวครับผม เฮ้ยทำไมมวยชอบต่อยคลิปเลเทลเนี่ย เปิดมังกรใหญ่เปิดมังกรใหญ่
ผมไม่มีสมัย5 วิ
ช่วยเบิร์ดอะ
ตายแล้วนะเจ๊ กลับ
ลัมเบอร์ไม่มีอันติ ปัง โอ้ยเหี้ยรวบเบ้าได้ไงวะ โอ้เอ้ยแหลทำอะไรอ่ะ มีแต่คนเล่นแหลฮ่าๆช่วงนี้
โอ้โหทีเดียวไอ้เหี้ย หอมมันก็เกาะไฟเหี้ยก็รู้จะออก damage สัตว์แม่งเบิร์ไม่ตาย
โป๊กเนี่ย
ยังไม่5 ทีไม่แตก
เดี๋ยวรอช่วยเดี๋ยวรอช่วย ไหวปะวะ
ไม่น่า
ไม่ได้วะ
ไม่น่าไหวถอยไปเลยพี่
ไปอยู่
และมันต้องเอาหนองเนี่ย
และวันนี้ฮาหลายเกมนะ
เออแล้วทานทุกเกมเลย
ฉี่ไปนะระวังด้วยข้างล่าง
เฮ้ย
เพนอยู่บน รอดักเพนไอ้ฉี่อยู่นี่นี่หว่าเพนอยู่บนด้วยนะ
ตายดิเหี้ยหิว หิวนัก
อย่ากักฉัน
หนึ่งหนึ่งปะล่ะคาเฟนมีเลสว่ะ
<laughs> เหลี่ยมนี้
เฮ้ยไม่รั่ววะกบ ไม่ค่อยเอาเลยวะทีมเรา มันฟาร์มยาไป อย่าไปเรียก
อย่าโอ้โหจะตายหาหมดแล้วสัตว์ เคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมด แต่น่าจะมาอีกเวฟน่าจะแตกคนอ่ะ ย้ำกันทำไม เรียบร้อย แตก เอาวะสัตว์โชว์ คุณในบุตร
อุ้ย
โอ้โหแล้วเด้งอย่างไว
อุ้ย แม่งเอ้ยเพนใบ
เลือดมันเด้งคนแรงเลย แต่กลางล่างแตก
ยังไงกลางก็ห้ามแตกอ่ะ
พีระมิดวะอย่างเท่ แต่ผมว่าทั้งคนทั้งป้อมวะ ตัดนี้นั่น เอาวะเอ้ยโอ้โห
โอ้ยเฮียกูโดนอะไรเฮ้ย กูโดนอะไรอะ ลงเลย
เหี้ยฉี่กอไฟฉัน
ไอสัตว์ลงเลย
ตายแล้วฉี่อะต้องตายแล้วช็อตนี้
หนีลงเลยครับ เจอเพนเบิร์ทีสัตว์ แทบกรีด
น่าหาไปแทะเพนเบอร์ติน
รอไหมรอเลท
ได้อยู่ น่าจะเอาของปะ มันยืนให้อยู่ เอาอยู่ คุณได้บุตรโอ้ เจ๊เจ๊มาแล้ววะช็อตนี้ช็อตพลิกไป โอ้โหไอ้พี่เพนพี่เพน
โอ้มันจะเข้าหากูอีกนะ โอ้โห กูแดดถอยไปแล้วแม่งก็ยังจะมาหากูอีก สวย
เหี้ยชี้เฉียวหัว ไม่มีฟิกว่ะไอ้เหี้ยต้องกบสวยๆอะขอช็อตเดียวอะไอ้เหี้ยจบเลย โอ้ไม่มีรางด้วยไอ้เหี้ยนี่แม่ง
4-5 ล่ะ
แตกหมดเลยป้อม กบต้องขอสวยๆสักช็อตแต่กบ
โอ้ยกู กลับบ้านรัวๆแล้ววะ
เฮ้ยมันสวยช็อตนี้แล้ว ตายสอง
ไปแล้วคุณไอ้บิด
ได้หมด ได้หมดต้องได้หมดแล้วโอ้ย
โอ้โห
แม่งกดเกิดมา
ไอ้ที่บ้านกูจะไม่เหลืออยู่แล้ว
จ้า
สกอร์ที่กูเห็นแล้วร้องเลยวะ เห็นแล้วร้องกรี๊ดเลยวะ
ใจเย็นพี่ผมเพิ่งตื่นเพิ่งเกมสองเนี่ยวันเนี้ย
แลดด้วยไอ้บอดด้วย
เอ้ยอะไรผมโอ้โหทำโคตรเยอะ ร้องอย่างเงี้ย
ใจเย็นผมเพิ่งตื่นไม่ได้เล่นเลยวันเนี้ย
วอร์มไป
วอร์มไปหนักกว่าเดิมอีกคนนี้
เฮ้ยไม่ดิ
ไม่เหลือบ้านแล้ว
สปีดพุทแล้ว
รออ่ะกบขอกบช็อตเดียวอ่ะไอ้เหี้ยจบเลย
เจอกันเว้ยสปีดพุทแล้วไอ้เหี้ย
เจอมาเอาของละไปเลยพี่เดี๋ยวผมไปรอช่วยพี่ดีกว่าเป็นแผน เฮ้ยมันเทมันพุ่งไปเอานี่ ใครมาใส่นะพี่เราเยอะกว่า ไม่เอานะมันมาหมดเลย ไม่เอาไม่เอา ไอ้เพนตายสวย
เอากูล่ะอ่ะเอากูล่ะเอากูล่ะ
เฮ้ยปิดแม่เอาวะอ๋อให้ผมปิด
เอากูล่ะไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยนี่ไม่เอาโอ้โหยิงสองทีจะแตก กูเก็บฉี่ให้แล้วอ่ะ เอาหน่อย สวย ค่อยๆเล่นนะเว้ยไม่ต้องรีบค่อยๆคืนสวย ต้องอย่างนั้นสิวะ มีแววแล้วมีแววแล้วเว้ย
มีแววชนะเหรอ
มีแววชนะดิ
<laughs>
อ่ะโถกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ
เงินเรานำเงินเรานำต้อง 2,000 เนี่ย เฮ้ยฟ้ามุมนี้มุมฟ้าเลย โผล่เทนโผล่ต่อยล่าง เรารอเกมก่อนเราแยกเล่นนะเนี่ยอย่างเงี้ย
เราต้องแยกเล่นไปก่อนตอนนี้เราเล่นด้วยกันเราพัง รวมกันเขามีแต่รวมกันเราอยู่อ่ะเรารวมกันเราพังอ่ะเด็ก
พังหมด แล้วใช่ไหม ไม่เอานะพวกเนี้ยไม่อยากสู้มันโอ้โหไอสัตว์เปิดแมปเพจกูด้วย เราจะเล่นจริงเหรอออกกันเถอะทุกคน
ไม่เล่นไม่เล่นอะไร
ออกกันนะ ทำเวท
ทำเวฟเดียวทำเวฟเอา ปั่นหัวมันปั่นหัวมัน
ติ๊กเกอร์50 วิ คาเฟ่ตายคือจบรอเลย
ใช่คาเฟนต้องฆ่ามันกูสู้ไม่ไหว
โอ้ยแมงเก็บทุกพุ่มไอ้สัส
ไอ้เหี้ยคาเฟนไม่เอา
ใจเย็นนะสัตว์
คาเฟนโลคาเฟนโลค่อยๆค่อยๆ
ฉี่โล่งงั้น
ฉี่โอ้โหฉี่ไม่ตายทีเดียว
เฮ้ยเหี้ยที่
เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ย
ตายเพน
ครับคาเฟ่กดกูดูแล้วกดดูแล้ว
รีก่อนรีก่อนไอ้เพนตายแล้ว
คาเฟ่กดดูแล้ว
เฮ้ยอย่าปล่อยอย่าปล่อยป้อมเดียว โอ้โห
กันไม่ได้พี่กันตาย
กาแฟก็ดูดแล้ว เฮ้ยเอาวันรวบช็อตนี้ตัวเดียวครับ
เฮ้ยมันรวบได้ตัวเดียว
ได้อยู่ เราต้องยื้อเอาไว้เพื่อจะชนะ
สามทางก็อย่าไปหวั่น
เราเคลียร์ไว้ มั้ง
ปลอบใจตัวเองเฉย
เดินเห็นหน้าขี่เดินถอยมา
ปลอบใจตัวเอง เดี๋ยวดาร์กเกิดมังกรใหญ่เกิด
เราต้องเล่นต้องบ้านแล้วพี่ ถ้าในตัวเดียวนี่จบเลยโอ้ยเฮียนี่แบบ timing มึงก็มาเช็คตลอดนะ เอามาก่อนดีกว่าไปที่ตัว
ต้องเอา
มันได้ตัวใหญ่มันได้ หนีใหญ่
เก็บไปเลยพี่
เราต้องแลกอะเราต้องการไฟอยู่แล้วเราเอามาดาร์กมาไม่ได้
ผมอยาก กลับไปกัน เป็นมุมนี้ไม่น่ามาเอาฟ้า 100% เลยไม่อยากกลับเลย เนี่ยเพลงมันต้องมา ไม่มาแล้วที่ต้องกลับ
กลับมากลับมา
กลับอยู่วับอยู่
เฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ยกบ
ให้กบมันรวบหลัง เพื่ออะไรครับ น้อง คาเฟ่ตาย คาเฟ่เสียเกียว คาเฟ่เสียเกียว
เฮ้ยให้คลิปบนคลิปบนเฮีย
เสียเกิดเสียเกียว บน <laughs> เฮียบ้านแหกกันนะแต่มันตีนะ เอาวะไอ้ช็อตนี้ตัดโชว์คาเฟ่ไม่มีอะไรเลย ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไอ้เหี้ยจบพวกกูยาก กูไม่ยอมหรอก กูต้องมาออกทอยเนี่ยแม่ง
เสียสล็อต
เสียสล็อต damage
ไม่ออกก็ได้ ไม่ออกก็ได้ดู damage เวทมันแต่ละตัวเลทเกมที่
โดนโป๊กทีก็สู้ไม่ไหวแล้วถ้าไม่ออก
ต้องหาค่ามันด้วยวิธีการ ลำลึก ที่อยู่คิว ขอตัวหลุดจากตัวเหอะ เงินหาไม่ได้ฟาร์มเนี่ยกูหาค่าเดียว โอ้โหแม่งจะบอกว่าเซฟ
ดักนะ เฮ้ย นิ่งไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยลิเลีย
โอ้ไม่ไหวแล้วพี่กันนะ
เพชรหลัง
เอาตัวเดียวตัวก่อนโอ้โหเรียบร้อยตอนนี้
ใจเย็นใจเย็นถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ไม่ใช่มันรู้ได้ไงมันไม่ได้เปิดแมปมาแม่งแต่แม่งเช็คอย่างดี เฮ้ยมวยเฮ้ยมวยฆ่าได้สวย เอาแล้ววะช็อตโชว์มวยฆ่าได้
ช่วยมวยช่วยมวยหน่อย
ตาย แต่คาเฟ่ตาย เหลือตัวเวททั้งนั้นเลยพี่ระวังด้วยตัว damage กายภาพหมด ต้องให้กบเปิดมา
ขอเปิดแมปไม่หน่อยดิมึงรออะไรวะ
<laughs> รอให้พี่โดนก่อนแล้วค่อยเข้า นี่มาเฮ้ย เฮ้ยพลิกรวบเย็ดเท่แบบนี้ เอาวะ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วแบบนี้มาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งตีเข้าตัวนี้
เคลียร์ เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
โอ้โหอึดชิบหายคล้องดีกว่าคล้องดีกว่าคล้องดีกว่า
ของเหอะ
เชนคนนึง ได้ครับเดี๋ยวผมรับให้ อะไร สามทางมันก็เหมือนบ้านหลังเราไป เล่นไป ตัดเล็กกัน ผมว่าต้องลงไปหลอยล่างตัว เฮ้ยมวย มันต้องลงไปหลอยล่างมันรอตัวนั้นแหละไม่ปลอดภัยละ ตัวผมกลับนะ
ขับเลยขับเลย
เดี๋ยวกลับมา reset ก่อนอะไรพี่
ดันบนดันบนเดี๋ยวเราต้องไปเอาบัฟ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอานี่เจ็บเลยปะวะ ไม่ใช่เจ็บกว่า เอามังกร
เฮ้ยมันทำก่อนอยู่บวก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 คาเฟนคาเฟนแตกคาเฟนแตก
เพนแตกพี่สวย
ลิเดียแตกลิเดียแตกไปแล้วกู
แตกหมด
เจ็บแล้ว
ลัมเบอร์มึงกับกูหลายทีแล้วไอ้เหี้ย ไปไหนไรตูด
จบ
เฮ้ยคลิปหน้าบ้าน
อ้าวเฮียคลิปโอ้โห
โถ่ไอ้เหี้ยไม่มีคลิป
<laughs> อยากท้อเลยจัด
โอ้โห
เหยียดแม่แล้วคลิปไม่มาด้วยโอ้โหทำเว็บข้างไป จบไปได้ด้วย
จบไม่ได้ไอ้เหี้ยคนมังกรอะมังกรอยู่ไหนดักแล้วอะ
ลืมพี่
<laughs> ขอบคุณ
ไอ้สัส
ครับนะลืมพี่
สดชื่นเลยว่ะคำนี้
ไปมีรถคันนึงพี่ เราต้องได้บัตรแลตละ
เราต้องได้ว่ะ
ตีหน่อย ตีให้มันหน่อยมันแทงให้อยู่
ทำไมกูแทงวะ
ใส่กระแทงไป เอาสักป้อมแล้วก็ออกเลย
เดี๋ยวมันก็หนาวแล้วเดี๋ยวมันหมดแล้วความอดทน
ให้เดี๋ยวผมรอดักเนี่ยเป็นแผน บวกไหม ดักคนละฝั่งพวกนี้ไม่คิดว่าเราอยู่ขวา
ต้องเคลียร์บนก่อนนะ
ความคิดมันจะต้องคิดว่าเฮ้ย ที่นี่อยู่ซ้ายปะวะอะไร คาเฟ่ตายแม่งหนีกันหมดเลยเหี้ยโดนคาเฟ่
กูหมุนใส่คาเฟ่กันเลยอ่ะ
ไม่มันเข้าไปแล้ว เราปิดหลังให้อยู่อะ อยู่ล่างหนึ่ง
ล่างอย่างเงี้ยเฮ้ยมาบวกบนได้ปะ
เอ้ยเอาที่มุมนี้มุมนี้ได้นะผมได้นะ คาเฟ่ตาย
สวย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 ลิเลีย ลิเลียแข็งลิเลียแข็ง
เอ้ยเคนตายเคนตาย
เฮียต้องกลับบ้านว่ะ
ลิเลียตายลิเลียตายกลับคนนึง
ผมกลับนะผมกลับนะ
เออต้องกลับคนนึงไหวปะนะไอ้ที่ไม่ไหวต้องช่วยอ่ะ
ไหวไหวไหว
ไหวเปล่าชัวร์เปล่า
ชัวร์พี่ชัวร์
เอ้ยค่ายนี่หน่อย
โอเค
เฮ้ยมึงไม่เคลียร์คลิปออกคลิปบน
มาดิไอ้เหี้ยมา
มาดิมาดิมาดิเข้ามาดิกูไล่ให้
เอาแม่งไอ้เหี้ย มึงใครวะฮะ
ไม่ไหวทำคลิปเข้าก่อนทำคลิปเข้าก่อนเดี๋ยวมันวิ่งเข้าที่บ้าน
มาดิมาดิ มาดิฉีไหวปะล่ะกูยืนแท้งเลยมา หลอกหลอก
พี่เอาว่าให้หน่อย
ก็ดูไว้ไอ้สัส
ดูมาร้องไงวะพี่
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ก่อตั้งใคร ไอ้เหี้ยตะคิวกินเลย
เจ็บแม่เหนื่อยอีกแล้ว
เกมดีๆง่ายๆไม่ชอบ ไม่น่าบอกว่าอยากโชว์เลยเหี้ยได้โชว์เยอะเลย
เนี่ยผมบอกว่ามุมเมื่อกี้มันได้เห็นไหมได้ทั้งเพลนได้ให้นั่นเลย
กู
มุมซ้อมมุมซ้อม
เดินไถเลย